วันที่19สิงหาคมพุทธศักราช2489รถแล่นฝ่าฝูงคนไปได้อย่างช้าที่สุดถึงวัดเบญจมะบพิษรถแล่นเร็วขึ้นได้บ้างตามทางที่ผ่านมาได้ยินเสียงใครคนหนึ่งร้องขึ้นมาดังๆว่าอย่าละทิ้งประชาชนอยากจะร้องบอกเข้าลงไปว่าถ้าประชาชนไม่ทิ้งข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าจะละทิ้งอย่างไรได้ บทพระราชนิพน์เมื่อข้าพเจ้าจากสยามมาสู่สวิตเซอร์แลนด์สะท้อนที่เห็นถึงน้ำพระทยัยเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสเสด็จพระราชดำเนินกลับไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีกครั้งหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จนิวัรประเทศไทยเมื่อพุทธศักราช2493จากนั้นทรงอภิเษกสมรสกับม่อมราชวงศ์เิริกิจกิติยากรเมื่อวันที่28เมษายนพุทธศ Brisbane, m, ักราช2493ต่อมาได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาพิเษกขึ้นเมื่อวันที่5พฤษภาคม พุทธศักราช2,493เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพระราชดำรัสต่อหน้ามหาสมาคมว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามในการนี้ได้ทรงสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิตขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินี ก่อนหน้าที่จะเสด็จพระราชด,ดำเนินกลับประเทศไทยเป็นการถาวรทรงใช้ชีวิตอยู่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นส่วนใหญ่ในระหว่างนั้นได้เสด็จพระราชด,ดำเนินกลับมายัางประเทศไทยเพียงสองครั้งคือเมื่อพุทธศักราช2481และพุทธศักราช2488ครั้งยังทรงดำรงพระราชะอิสรยยิยยศเป็นสมเด็จพระเจ้านองยาเธอเจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดชในครั้งนั้น ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระประมนรินทรมหาอานันทมหิดลพระอธรมรามาธิบดินไปยังสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานครและในจังหวัดใกล้เคียงเท่านั้นหลังจากเสด็จขึ้นครองราชสมบัติแล้วในช่วงแรกๆพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพระราชกรณียกิจในกรุงเทพมหานครเป็นส่วนใหญ่บางครั้ง ทรงมีโอกาสเสด็จพระราชะดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชะกรณียกิจในจังหวัดภาคกลางตามที่มีผู้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จทําให้ทรงมีโอกาสทอดพระเนตรสภาพภูมิประเทศและได้ทรงเยี่ยมรัษฎรที่พากันมารอรับเสด็จในเวลาต่อมาได้เสด็จพระราชะดำเนินไปทรงเยี่ยมรัษฎรในภูมิภาคต่างๆโดยทรงเริ่มจากภาคตะวันออกฉีงเหนือจากนั้น เด้เสด็จพระราชะดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภาคเหนือและจึงเสด็จพระราชะดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภาคใต้หากมองย้อนกลับไปในอดีตเมื่อกว่า50ปีที่ผ่านมาการคมนาคมสัญจรไปมายังไม่สะดวกสบายเช่นในปัจจุบันถนนหนทางยังมีน้อยและทุรกันดารการเสด็จพระราชะดำเนินไปยังภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยในครั้งนั้นจึงใช้เวลานานมาก และต้องประทับบนรถไฟรถยนต์เรือยนต์เครื่องบินในบางครั้งต้องส่งช้างด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนินีนาถเสด็จพระราชด,ดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภาคตะวันออกเฉีงเหนือระหว่างวันที่2ถึง20พฤศจิกายน2498 ภาคเหนือระหว่างวันที่20กุมภาพันธ์ถึง13มีนาคม2501และภาคใต้ระหว่างวันที่6ถึง26มีนาคม2502ตลอระยะการเดินทางที่ยาวไกล จึงจำเป็นต้องทรงหยุดพักบ้างบางครั้งถึงกับต้องทรงเปลี่ยนรถยนต์พระที่นั่งเนื่องจากท่อไอเสียหลุดเพราะสะภาพถนนที่ขรุขระในบางโอกาสเมื่อเสด็จพระราชด,ดำเนินถึงสถานที่ประทับแรมตามหมายกำหนดการแล้วแทนที่จะเข้าที่ประทับแรม กลับทรงพระดำเนินเยี่ยมรัษฎรที่มารอรับเสด็จเป็นแถวยาวสุดลูกหูลูกตาเพื่อให้รัษฎรมีโอกาสเข้าเฝ้าทูลลอองทูลีพระบาทอย่างใกล้ชิดหลายครั้งหลายคราวที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาปโปรดเกล้าปโปรดกระหม่อมให้ขบวนเสด็จหยุดตามสถานที่ต่างๆเป็นระยะๆะะทั้งที่ไม่อยู่ในหมายกำหนดการ เนื่องจากได้ทอดพระเนตรเห็นราษฎรที่คอยรอรับเสด็จตลอดสองข้างทางจึงมีพระราชประสงค์จะให้ราษฎรเหล่านั้นมีโอกาสเฝ้าทุลองทุลีพระบาทในโอกาสนี้ทรงรับสิ่งของต่างๆที่ราษฎรนำมาทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวายมีทั้งข้าวปลาอาหารส้มสูกลูกไม้ ซึ่งล้วนเป็นข้าวของที่พวกเขาเลือกสรรแล้วว่าดีที่สุดเท่าที่จะหามาได้ด้วยหวังว่าจะให้ทรงใช้เป็นสเสบียงระหว่างทางช่วงเวลาที่เสด็จพระราชด,ดำเนินในครั้งนั้นยังไม่มีการสร้างพระตำหนักที่ประทับแรมในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย ตลอดระยะเวลาที่สเสด็จพระราชด,ดำเนินเป็นแรมเดือนจึงต้องประทับแรมตามสถานที่ที่ทางราชการจัดถวายตามสภาพของท้องถิ่นนั้นๆซึ่งมีทั้งจวนผู้วรารชการจังหวัดสารกลางจังหวัดบ้านพักในค่ายทาหารและเรือนรับรองของสถานที่ราชการในท้องถิ่นราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ล้วนพากันเดินทางมาจากที่ต่างๆทั้งใกล้และไกลบางคนใช้เวลาในการเดินทางรอนแรมกว่าครึ่งค่อนวันออกเดินทางจากบ้านตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางหวังเพียงเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาสักครั้งหนึ่งเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ขณะเดียวกันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็มีพระราชประสงค์จะทรงเยี่ยมราษฎรอย่างทั่วถึงเช่นเดียวกันดังนั้นเมื่อเสด็จพระราชด,ดำเนินถึงที่ประทับแรมแล้วแม้จะเป็นเวลามืดค่ำและตามหมายกำหนดการต้องเสด็จเข้าที่ประทับแรมแต่เมื่อได้ทอดพระเนตรเห็นรัษฎรจำนวนมากต่างเปล่งเสียงถวายพระพร และยังรอคอยโอกาสที่จะเห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของพวกเขาให้เต็มตาอีกสักครั้งก็ทรงเข้าพระไทยถึงความรู้สึกของราษฎรจึง,สงเสด็จออกมาทรงย้มพระสู